เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับเปิดรับสมัครสอบบุคคลเข้ารับราชการ 22 อัตรานะครับสำหรับตำแหน่งที่รับสมัครนะครับตำแหน่งนักวิชาการศาสนาปฏิบัติการอัตราเงินเดือน 15,000 บาทจำนวน 22 อัตราคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเป็นผู้ได้รับคุณวุฒิปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชาและสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพ.นะครับสำหรับผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมถึง 14 กันยายน 2563 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับที่เว็บไซต์ onab.thaijobjob.com/ นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ